ทีีที่่พอออเจยาากกบกวมรุงน้สมมีทางให้เธอววัสดีค่ะสัปดาห์นี้จะพาไปสัมผัสกับบ้านแห่งความทรงจำบ้านแห่งประวัติศาสตร์นั่นก็คือบ้านจอมพลปอพิบูลสงครามที่มีเรื่องราวและความเป็นมาที่น่าสนใจที่สำคัญ บ้านประวัติศาสตร์หลังนี้จะกลายเป็นแหล่งเรียนรู้คู่ชุมชนได้เป็นอย่างดี จมพลปอพิบูลสงครามตั้งอยู่ในพื้นที่ชุมชนดอยทองเขตเทศบาลนครเชียงรายบ้านหลังนี้สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช2484เพื่อใช้เป็นสถานที่พักของจมพลปอพิบูลสงครามนายกรัฐมนตรีและผู้บัญชาการทหารสูงสุดในการเดินทางมาตรวจราชการในพื้นที่จังหวัดเชียงราย ปัจจุบันจังหวัดทหารบกเชียงรายในสมัยพลตรีธัญวัฒน์ปัญญาจัดตั้งเป็นพิพิธภัณฑ์ทหารเริ่มดำเนินการตั้งแต่ธันวาคมพุทธศักราช2554เป็นต้นมาค่ะสำหรับพิพิธภัณฑ์จอมพลปอเนี่ยมันตั้งอยู่เขตชุมชนดอยทองนะชุมชนดอยทองเนี่ยคนที่อยู่ในพื้นที่นั้นจะทราบดีว่าถือว่าเป็นชุมชนแออัด เราจะได้อีกอย่างนึ่วว่าเป็นพื้นที่ของอสลัมก็ว่าได้นะหลังจากที่พระอาจารย์ได้ไปดูพื้นที่แล้วก็มีความรู้สึกว่าเราจะทํำยังไงทําให้คนในชุมชนอย่างแรกเกิดความฮวงแหนอย่างที่สองเกิดการลุกขึ้นมาเพื่อที่จะรักษานะพระอาจารย์ก็เริ่มต้นที่จะพัฒนาโดยการที่ให้ทางทหารเนี่ยไปเชิญหัวหน้าชุมชนได้มาพูดคุยกันนะหลังจากที่เขาได้ทราบแล้วว่าทหารจะมาทําอะไรนะพระอาจารย์ ต้องการให้ชุมชนนั้นเป็นแบบไหนนะเราก็นำไปสู่การพัฒนาในทันทีนะอย่างแรกเนี่ยพระอาจารย์ให้ทหารกับทางชาวบ้านเนี่ยช่วยกันเราจะทำความสะอาดบ้านทุกหลังนะพระอาจารย์ส่งสีไปให้นะระยะทางประมาณเกือบ3-4ถกิโลบ้านทุกบ้านจะทาสีเหมือนกันนะหน้าบ้านที่ก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะมีถังขยะตั้งอาจจะมีต้นไม้ที่ปลูกแบบสเปสปะทุกวันนี้เราลือ้อเราขัดเราจัดใหม่ พระอาจารย์ให้ให้เอทหารนะกับชาวบ้านเนี่ยมาร่วมกันนะเราส่งต้นไม้ดีๆนะส่งสีนะส่งลังคาสําหรับบ้านบางบ,บ้านที่ที่ผูกพังแล้วเราก็ไปเปลี่ยนให้เขาเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเขาได้เห็นว่าอย่างแรกเนี่ยทหารมีความตั้งใจที่จะทาแล้วทุกอย่างที่ทําไปเนี่ยมันไม่ได้เป็นคนอื่นที่ได้นะเป็นชาวบ้านทางนั้นที่ได้เขาก็มีความรู้สึกว่าเริ่มที่จะเชื่อมั่น นะความเชื่อมั่นนี่แหละเป็นเป็นต้นกําเนิดแห่งความไว้ใจซึ่งกันและกันแล้วสามารถทําให้งานต่างๆเนี่ยเดินไปด้วยดีพระอาจารย์กล้าพูดว่าทุกวันนี้เนี่ยสำหรับชุมชนดอยทองเนี่ยน่าจะเป็นชุมชนตัวอย่างหลายคนเวลาไปประเทศญี่ปุ่นเราจะเห็นว่าถนนหนทางแล้วนะคูคลองต่างๆเนี่ยทำไมเขาสะ,สะอาดเรียบร้อยเหลือเกินอันนี้เป็นอีกหนึ่ง ข้อตกลงนะที่พาจรย์คุยกับชาวบ้านกับทหารบอกว่าคุณไปได้ไหมว่าก่อนจอกชาวบ้านนะ่ะทุกคนออกมานะดูแลพื้นที่หน้าบ้านของตัวเองขยะอยาให้มีเศษใบไม้อย่ากให้เจอนะพอทุกคนเข้าใจแล้วแล้วเขารักที่จะทําทุกคนเชื่อมั่นว่าถ้าวันหนึ่งชุมชนเราดีนะมีคนมาเที่ยวที่ชุมชน นะความสุขต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นชัต้งสตังหรือว่ารายได้มันก็จะหลั่งไหลเข้ามานะสู่ชุมชนของเขาสู่จังหวัดเชียงรายดังนั้นะวันนี้ประมาณ3-4เดือนผ่านไปที่ทาาทหารกับพระอาจารย์ได้เข้าไปทำเนี่ยถ้าเราไปดูใหม่เราจะเห็นว่าเออไม่น่าเชื่อเลยว่ามีชุมชนแบบนี้อยู่ในประเทศไทยด้วยบ้านจอมพลปอพิบูลสงครามได้รับการซ่อมแซมปรับปรุงภูมิทัศ อาคารสถานที่ให้กลับมาสมบูรณ์โดยพระอาจารย์เอกชัยศิริยาโนเจ้าอาวาสวัดใหม่สีร่มเย็นจังหวัดเชียงรายที่เข้ามาเป็นที่ปรึกษาให้คำแนะนำและดำเนินการปรับปรุงบ้านจำพลปอพิบูรลสงครามให้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นซึ่งเมื่อปรับปรุงซ่อมแซมเสร็จก็จะสามารถสัมผัสได้ถึงเรื่องราวความเป็นมาที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้เกิดการเรียนรู้และอนุรักษ์ไว้ จากที่เคยเป็นสถานที่รกร้างต้นไม้ปกคลุมรกทึบให้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์ทหารจังหวัดทหารบกเชียงรายที่เปิดกว้างสำหรับทุกคนรวมถึงชุมชนโดยรอบก็ร่วมแบ่งปันเรื่องราวดีๆนี้ได้ด้วยเช่นกันค่ะ านรับรองจมนปอนะครับจังหวัดานบกเชียงรายได้ทาเรื่องขออนุมัติจากกองทัพบกเพื่อเป็นพิพิธภัณฑ์ทหารนะครับแล้วก็กองทัพบกได้รับอนุมัติแล้วสิ่งที่เราเตรียมไว้สําหรับบ้านหุนปอนะครับจะมีการสแสดงในภาพกิจกรรมต่างๆนะครับเช่นประวัติเมืองเชียงรายนะครับประวัติพ่อขุนบางรายประวัติท่านจมนปอ แล้วก็ประวัติของจังหวัดานบุรเชียงรายในยุคต้นๆที่ได้มีการจัดตั้งขึ้นนะครับในช่วงเวลาของการที่เราได้ปรับปรุงมาเนี่ยมีไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาวิชาทหารหรือโรงเรียนต่างๆก็ได้ขอมาเยี่ยมชมนะครซึ่งถึงแม้จะยังไม่ไมไมเสร็จดีนะครับแต่ก็มีผู้ให้ความสนใจเยอะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับใน,ในชุมชนที่อยู่รอบบริเวณนะฮะก็ให้ความสําคัญได้เข้ามาช่วยกันนะไม่ว่าจะเป็นกับ การปรับปรุงบ้านของตัวเองซึ่งอันนี้จะได้ได้รับบารมีจากพระอาจารย์เอกชัยนะท่านได้คุณามอบไม่ว่าจะเป็นต้นไม้หรือว่าสีเพื่อปรับปรุงทาสีรั้วหรือบ้านพักเพื่อให้กลมกลืนคือพระอาจารย์เอกชัยท่านอยากจะให้ถนนสายนี้เป็นถนนแห่งแห่งการท่องเที่ยว ลกรุงลังโดยแบบคล้ายกับบ้านผีสิงฮะทำไมที่ก่อนที่ยังจะมาพัฒนาคือไม่มีคนกล้าขึ้นไปฮะกัางคืนกลางกลางวันก็ไม่ค่อยกล้าถ้าไปคนสองคนก็ไม่มีใครกล้ามันลกจริงๆฮะลกมากเลยชาวบ้านก็กลัวแล้วก็คอยดูว่าเขาจะมาลักของก็ดูกันข้างบนบงก็นเดินดูข้างๆแต่แหลกๆแท้ๆมันกับมูทีมูทหารสหอเป็นมาอยู่เนาะสหอมาอยู่ก่อนแท้ๆมาเมี่อปีหนึ่งเก้านั่นมันเป็นของ ทหารหอมาอยู่ทหารหอมาอยู่แล้วก็สหแล้วก็อสส่นมาอยู่กันนี่นะเหมือนอยู่เหมือนกันนะแล้วมันกเก่้ผลกำจัดพัฒนากันอย่างนี้เดียวนีผลพัฒนากันก็ดีอยู่มันได้เป็งได้อย่างสว่างนี้เมื่อีกอย่างมันมาปรับปรุงนี่ผมว่ามันเข้ามันสวยงามมากฮะชาวบ้านก็ไม่เคยเห็นว่าไอ้ตรงนี้มันจะมาปรับปรุงได้ดีขนาดนี้ทางทหารขอมาชุมชนก็ให้ความร่วมมือครับ done. ทุกวันนี้ก็มีผู้ให้ความสนใจเยอะนะไม่ว่าจะเป็นชาวเชียงรายเองหรือว่านักท่องเที่ยวที่มาจากทุกทุกภาคนะฮะเริ่มรู้จักบ้านหุ่นปอนะครับได้เข้ามาเที่ยวชมแล้วก็แต่ละท่านก็ได้ให้ข้อคิดนะครับพร้อมกับพร้อมที่ให้การาสัมพันธ์ว่าบ้านหุ่นปอนี้จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใ,ใหม่ของจังหวัดเชียงรายการปรับปรุงรทัฒน์เนี่ยถ้าท่านดูสภาพการปรับปรุงแล้วเนี่ยแนวคิดของอาจารย์เอกชัยคือต้องการให้เป็นรูปแบบ สไตล์ที่ทรงให,ให้ให้สอดค้องกับบ้านนะที่ที่มีการสร้างขึ้นในในรูปแบบของสมบูรเรื่องราวของบ้านจอมพลปอพิบูลสงครามนั้นทำให้เราได้ทราบถึงความสำคัญของประวัติศาสตร์ที่ก่อให้เกิดการรักชาติ ซึ่งแม้เวลาผ่านไปเพียงหนึ่งวันก็จะกลายเป็นอดีตแต่เราจะทำอดีตของเราให้มีคุณค่าได้อย่างไรฉะนั้นเราทุกคนต้องร่วมใจเป็นหนึ่งเดียวกันเพื่อรักษาไว้ซึ่งประวัติศาสตร์อันงดงามและยืนยาวไปแสนานานค่ะในวันพรุ่งนี้ยังมีเรื่องราวความน่าสนใจของบ้านจอมพลปพิบูลสงครามจะพาไปชมว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงและพัฒนาให้เป็นแหล่งเรียนรู้ได้อย่างไรติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ